น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ คำเตือนจากหลวงปู่ให้ลูกหลานฟังไว้ ให้หมั่นสร้างกรรมดี ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ คำเตือนจากหลวงปู่ให้ลูกหลานฟังไว้ ให้หมั่นสร้างกรรมดี เพราะมนุษย์ชายหญิงทุกวันนี้ไม่เชื่อในเรื่องบุญบาป ทำการทุกสิ่งทุกอย่างตามอำเภอใจ ไม่มียับยั้ง ไม่มีบัญญับัญญัง ไม่คำนึงถึงศีลธรรมอันดีงาม คนเหล่านี้เมื่อตายแล้วจึงต้องพากันหลั่งไหลมาสู่ศาลาพันห้องแน่นขนาดทุกวัน ฉะนั้นก่อนที่เราจะเหลือเพียงวิญญาณที่เรียกร้องสุคติภูมิด้วยความสิ้นหวัง จะไม่บังเกิดแก่เราผู้ไม่ประมาทเป็นแน่นอน ด้วยปัจจุบันเร่งรีบสร้าง ทาน ศีล และภาวนา จากประวัติหลวงปู่คำคณิงจุลมณี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ด้วยว่ามีคราวหนึ่ง หลวงปู่คำคณิงกล่าวว่า ท่านประมาทไปไม่สนใจในร่างกายตนที่เจ็บอ่อนๆแอดแอดมาตลอดพรรษา เมื่อท่านเข้าฌานสมาบัติอยู่ในถ้ำคูหาสวรรค์ ริมฝั่งโขงไปได้10 กว่าวันแล้ว ไม่ฉันอาหารอะไรเลย ปรากฏว่าสังขารนั้นทนรับไม่ไหว หัวใจหยุดเต้นไปเฉยๆ มีความรู้สึกด้วยสติปัญญาว่า สังขารของเราถึงการแตกดับเสียแล้ว แต่ท่านสติยังดี ไม่ตกใจหวั่นกลัวความตายแม้แต่น้อย จิตวิญญาณของท่านพอวูบวาบออกจากร่างก็ไปรวดเร็วมาก ไม่สนใจใยดีร่างกายเดิมที่หมอบฟูบอยู่อาสนะเลย เหมือนคนเราถอดเสื้อผ้าตัวเก่าทิ้งไว้ แล้วไปใส่ชุดใหม่ไปเที่ยวนั่นแหละ พญายมจึงได้อนุญาตให้กลับมายังโลกมนุษย์ได้ แต่เมื่อออกมาจากศาลาพันห้องแล้ว ก็เกิดความรู้สึกว่าจะกลับถ้ำคูหาสวรรค์บนโลกมนุษย์เลย ก็เป็นการกลับมือเปล่า ควรเที่ยวชมเมืองนรกให้เป็นกำไรหูตาประดับสติปัญญาเสียหน่อยก็ดี คิดแล้วก็เดินไป พวกจ่ายมบาลทั้งหลายก็เปิดทางอำนวยความสะดวก นิมนต์ท่าน พระคุณเจ้าอยากชมดูอะไร นิมนต์ตามสบายเลย หลวงปู่เล่าว่าพวกจ่ายมบาลนี้ก็เหมือนเสมือนที่ทำงานที่ว่าการอำเภอหรือศาลากลางจังหวัด รวมทั้งเป็นผู้คุมนักโทษในเรือนจำด้วย ทำนองนั้นแหละ พวกเขามีจำนวนมาก ทำงานกันว้าวุ่นไม่ได้หยุดหย่อน เดินไปก็เห็นที่คุมขังชั่วคราว เรียงรายสุดสายตา ห้องคุมขังเป็นเหล็กก็รู้ว่าที่นี่เป็นที่คุมขังชั่วคราว รอการตัดสิน ยังไม่ใช่นรกขุมสำคัญ หลวงปู่คำคานิง ท่านเห็นนรกมากับตา ใครเล่นชู้พึงระวัง เดินไปห้องห้องหนึ่ง มีนักโทษชายหญิงสองคน ชายหนุ่มและหญิงสาวคู่นี้ แก้ผ้าเปลือยกายโดยตลอด ยืนเหยียบอยู่บนเหล็กแหลมแดงๆ เผาไฟ เสียบทะลุฝ่าเท้า อ้าปากกว้าง มีเหล็กแดงเผาไฟ เสียบตรึงไว้ ลักษณะคล้ายอ้าปากคาบไว้ เบื้องบนศีรษะมีเหล็กแหลมเผาไฟแดงๆ เสียบตรึงกลางกระหม่อมไว้ รอบๆข้างมีเหล็กแหลมเผาไฟแดงๆ ทิ่มแทงร่างกาย ใบหน้าหนุ่มสาวทั้งสองบิดเบี้ยว ในตาเหลือกถลน ส่งเสียงร้องครวญคราง บอกถึงความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัสกันสุดประมาณ กระดิกตัวไม่ได้ เพราะเหล็กแหลมเผาไฟแดงๆ ตึงร่างกายไว้ทุกด้าน เพราะการลงโทษในเมืองนรกไม่มีตาย มีแค่วิสัญญีภาพชั่ววูบ แล้วก็ฟื้นขึ้นมารับการทรมานต่อ หรือร่างกายแหลกสลายด้วยอานุภาพไฟนรก แต่ชั่วพริบตาก็เกิดร่างใหม่ขึ้นมาทดแทน เพื่อจะได้รับการทรมานต่อ ซ้ำๆซากๆ นับพันนับหมื่นปี หลวงปู่ได้ถามจ่ายมบาลว่าหนุ่มสาวทั้งสองนี้ทำผิดสถานใด ถึงต้องมารับโทษหนักหนาสาโหดในเมืองนรกเช่นนี้ จ่ายมบาลตอบให้ทราบว่าหนุ่มสาวทั้งสองนี้สมัยยังมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ เป็นคนเจ้าชู้ ฝ่ายหญิงชอบนอกใจผัว คบชู้สู่ชายไม่เลือก ไม่นับถือศาสนาใดๆ ไม่เชื่อในศีลธรรม ในคุณงามความดีใดๆ เชื่ออยู่แต่ว่าเกิดมาเพื่อกิน เพื่อถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ เพื่อสืบพันธุ์ ประเวณี และเพื่อนอนเท่านั้น อย่างอื่นไม่สำคัญ ชาตินี้ต้องหาความสุขใส่ตัวอย่างเดียว ตายแล้วก็หมดกัน ตายแล้วก็หมดกัน ไม่มีชาติหน้า ไม่ต้องรอใช้เวรใช้กรรมใดๆ หญิงสาวผู้นี้เป็นมะเร็งในมดลูก ตายเมื่ออายุ 40 ปี เมื่อตายแล้วก็มาที่ศาลาพันห้องนี้ เพื่อรอการพิพากษาตัดสินจากพญายมบาลขั้นสุดท้าย แต่ก่อนการพิจารณาตัดสินนั้นต้องถูกจำจองทรมานแบบนี้ไว้ก่อน ฝ่ายชายหนุ่มเมื่ออยู่ในโลกมนุษย์เป็นคนเจ้าชู้ นักเลงเหล้า นักเลงผู้หญิง หลอกลวงพระพรหมจารีหญิง ปลิ้นปล้อน เอาทรัพย์ เป็นคนไม่มีศีลธรรม ไม่นับถือศาสนาใดๆ ถือคติว่าเกิดมาเพื่อกินเพื่อขับถ่าย เพื่อเสพกามารมณ์ และเพื่อนอน ตายแล้วสูญ ไม่มีชาติหน้า ไม่มีนรกสวรรค์ ก่อกรรมใดไว้ ไม่ต้องใช้กรรม เมื่อถูกสามีของหญิงคนหนึ่งแทงตาย จึงต้องมาที่ศาลาพันห้องนี้ เพื่อรอการพิพากษาตัดสินขั้นสุดท้ายจากท่านยมบาล หลวงปู่ได้ฟังแล้วก็บังเกิดสลดสังเวช โถเอ๋ย กรรมของสัตว์หนอ เพราะความโง่ ความหลงผิด ความจองหอง หยิ่งทะนง อวดดื้อถือดีแท้ๆของมนุษย์ เมื่อตายแล้วจึงต้องมารับกรรมเช่นนี้ ขนาดยังอยู่ในระหว่างรอตัดสินก็ถูกจองจำ หนักหนาสาหัสถึงเพียงนี้ มิทราบว่าหากรับการตัดสินจากยมบาลแล้ว จะได้รับโทษทัณฑสถานหนักเพียงใด หลวงปู่จึงถามจ่ายมบาลว่า อยากสนทนากับหนุ่มสาวทั้งสองที่ถูกจองจำลงโทษจะได้ไหม จ่ายมบาลตอบว่า สำหรับพระคุณเจ้าอนุญาตให้ซักถามได้ เมื่อจ่ายมบาลกล่าวอนุญาตแล้ว ทันใดเครื่องจองจำเหล็กเผาไฟแดงๆเหล่านั้น ก็หลุดออกจากร่างหนุ่มสาวทั้งสอง หายวับไป หนุ่มสาวทั้งสอง ร่างสั่นเทา สั่นเหมือนลูกนกตกน้ำ สะอึกสะอื้น น้ำตาไหลพรากอาบหน้า พากันทรุดกายลงกราบเท้าหลวงปู่ อย่างสำนึกในพระคุณที่ช่วยให้หลุดพ้นจากเครื่องจองจำทรมาน อันทารุณหฤโหด หลวงปู่เจ้าขา ช่วยดิฉันด้วย หญิงสาวร้องวิงวอน ด้วยเสียงสั่นระริก สะอึกสะอื้นอย่างน่าสงสารมาก สีกาจะให้อาตมาช่วยอย่างไร หลวงปู่ถาม หญิงสาวฟูมฟาย น้ำตาหนองหน้ากล่าวว่า ดิฉันยังมีลูกที่ต้องเลี้ยงดู อายุยังน้อย อยากกลับไปเกิดในโลกมนุษย์อีก หลวงพ่อได้โปรดช่วยให้ดิฉันได้กลับเข้าไปร่างเดิมที่ยังไม่ได้เผาด้วยเถิดนะ พระเจ้าคะ สีกาตายแล้ว ยังจำชาติที่แล้วของเจ้า สมัยที่เจ้ายังเป็นมนุษย์ได้ดีอยู่หรือ ยังจำได้ดีทุกอย่างเหมือนนอนหลับไปแล้วตื่นขึ้นจำตัวเองได้จำลูกได้จำญาติพี่น้องมิตรสหายได้หมด แต่พูดจากับพวกเขาไม่ได้เวลาจะไปไหนต้องมีผู้คุมคอยควบคุมตัวไป ก่อนที่ยังไม่ตายนั้นดิฉันไม่เคยเชื่อเลยที่ว่าความตายไม่ใช่การสิ้นสูญแค่คิดว่าตายแล้วก็หมดกัน แท้จริงเรานั้นตายแล้วแต่เป็นอีกชีวิตหนึ่งคือร่างวิญญาณที่ยังสามารถจำความเดิมได้ดีทุกอย่าง อาตมาภาพอยากจะช่วยแต่เรื่องนั้นเป็นหน้าที่ของท่านพญายมบาลอาตมาช่วยสีกาได้อย่างเดียวคือเมื่อกลับไปเมืองมนุษย์แล้วจะแผ่ส่วนกุศลมาให้ หลวงปู่กล่าวฉันเมตตาหญิงสาวรู้สึกผิดหวังที่ไม่อาจกลับเข้าไปในร่างเดิมในโลกมนุษย์ได้อีกส่งเสียงร้องไห้คร่ำครวญโศกเศร้าน่าสังเวช หลวงปู่จึงเอ่ยถามชายหนุ่มบ้างว่า โยมจะให้อาตมาช่วยอะไรได้บ้างร่างวิญญาณของชายหนุ่มผู้ถูกแทงตายเพราะเป็นชู้กับเมียผู้อื่นคลานเข้ามากราบบนหลังเท้าของหลวงปู่คำคะนิงแล้วร้องไห้คร่ำครวญว่ากระผมผิดไปแล้วพระคุณเจ้ากว่าจะรู้สึกตัวว่าเป็นคนชั่วช้าก่อกรรมทำเวรกับคนอื่นไว้มากก็มารู้เอาเมื่อตายแล้วกระผมไม่ขออะไรมากขอให้พระคุณเจ้าสวดแผ่เมตตาแผ่บุญกุศลมาให้กระผมบ้างเพื่อที่กระผมจะได้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจในยามทุกข์ ได้อาตมาจะแผ่ส่วนกุศลมาให้ จากนั้นหลวงปู่ก็ออกเดินต่อไปจ่ายมบาลอธิบายให้ฟังว่าในกรงเหล็กที่เป็นแนวยาวเหยียดนี้คุมขังพวกนักโทษที่รอการตัดสินทั้งนั้นบ้างก็เคยฆ่าพ่อตีแม่ บ้างก็ปล้นฆ่าลักขโมยหลอกลวงปิ้นปล้อนต้มชาวบ้านฉุดคร่าอนาจารหลอกลวงพระสงฆ์องค์เจ้าให้ศึกหาลาเพศมาเป็นสามีแห่งตน และที่ทำให้พระต้องปาราชิกก็มีบางก็แย่งสามีเขาวางยาพิษเมียหลวงมีคดีโทษต่างๆนับไม่ถ้วนเพราะมนุษย์ชายหญิงทุกวันนี้ไม่เชื่อในเรื่องบาปบุญทำทุกสิ่งทุกอย่างตามอำเภอใจ ไม่มียับยั้งไม่บันยะบันยังไม่คำนึงถึงศีลธรรมอันดีงามคนเหล่านี้เมื่อตายแล้วจึงต้องพากันหลั่งไหลมาสู่ศาลาพันห้องแน่นขนาดทุกวัน ฉะนั้นก่อนที่เราจะเหลือเพียงวิญญาณที่เรียกร้องสู่คติภูมิด้วยความสิ้นหวัง จะไม่บังเกิดแก่เราผู้ไม่ประมาทเป็นแน่นอน ด้วยปัจจุบันให้เร่งรีบสร้างทาน ศีล ภาวนา นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ